สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเช่นเคยนะคะ วันนี้มีสองโรงน้ำตาลนะคะ ที่จะมีการสำรองจ่ายเงินอ้อยขั้นเบื้องสุดท้ายรอบที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังแล้วก็มาชมรายละเอียดกันนะคะว่าจะมีโรงน้ำตาลไหนไหนบ้างนะคะสำหรับโรงงานน้ำตาลมิตรภูเขียวนะคะสำหรับใครที่รอคอยจะมีการจ่ายเงินรอบที่สองสำรองจ่ายเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก สำหรับชาวไร่อ้อยนะคะที่ยืนยันสัญญาต้นปี หกหกทับหกเจ็ด และแจ้งปลูกอ้อยปี หกเจ็ดทับหกแปด แล้วนะคะ โรงงานน้ำตาลมิตรภูเขียวจะจ่ายเงินสำรองจ่ายในอัตราตันละ สี่สิบ บาท ในวันจันทร์นะคะที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะสำหรับรายละเอียดการสำรองจ่ายเงินเบื้องสุดท้ายนะคะ รอบที่หนึ่งได้สำรองจ่ายไปตันละ ห้าสิบ บาท จ่ายให้ในวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ส่วนรอบที่สองนี้ตันละ สี่สิบ บาท วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน รวมแล้วนะคะก็อยู่ที่ เก้าสิบ บาทต่อตันนั่นเองค่ะสำหรับโรงงานน้ำตาลมิตรภูเขียวค่ะ ต่อมาเป็นโรงงานน้ำตาลมิตรภูเวียงนะคะสำรองจ่ายเงินอ้อยขั้นสุดท้ายหรือว่าอ้อยเบื้องสุดท้ายปี หกหกทับหกห้า เช่นกัน จะจ่ายให้ตันละ สี่สิบ บาทนะคะสำหรับรอบที่สองนี้ จ่ายให้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหมือนกันนะคะสำหรับสองโรงงานน้ำตาลมิตรภูเขียวและก็มิตรภูเวียงนั่นเองนะคะ จะจ่ายให้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ชาวไร่อ้อยก็เตรียมรับเงินได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีคู่สัญญากับสองโรงงานนี้ค่ะจะจ่ายให้นะคะสำรองจ่ายเป็นที่เรียบร้อย รอโอนเงินเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือวันจันทร์หน้านั่นเองวันจันทร์หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง ถ้ามีโรงงานไหนจะมีการสำรองจ่ายหรือว่าโอนให้วันไหนจะรีบมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ